สวัสดีครับผมต้องกาวคริปโตนะครับผมในวันนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์บิตคอยน์แล้วก็คริปโตเคอเรนซีกันนะครับผมในวันที่ 11 กรกฎาคม 2565 กันนะครับผมก็คือช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้อัปเดตเมื่อวานถูกป่ะอย่างนั้นนะครับผมวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นการอัปเดตนานนิดนึงนะครับผมเพราะว่าเมื่อวานเองเนี่ยมันก็ไม่มีการขยับเขยื้อนอะไรของราคาสักเท่าไหร่เลยนะครับผมก็เลยแบบปล่อยแล้วครับผมแล้วก็ไปเที่ยวไปดูหนังเรื่องทอนั่นเองนะครับผมก็เป็นเรื่องที่สนุกมากเลยทีเดียวสำหรับคนที่ติดตาม MCU อะไรพวกนี้แล้วผมก็ควรไปดูซะนะครับผมเนี่ยทอเนี่ยมันจะทรงตลกตลกหน่อยๆนิดนึงนะครับผมในช่วงหลังนี้นะอ่ะโอเคก็ก่อนอื่นนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมใครที่อยากสนับสนุนผมนะครับผมให้ทำคอนเทนต์ต่อไปแบบยาวๆนะครับผมก็สมัครสมาชิกนะผมกาวคริปโต /join นั่นเองนะครับผมโอเคแล้วเรามาอัปเดตกันบ้างนะครับผมในวันนี้โอเคสำหรับ Bitcoin นะครับผม Bitcoin เนี่ย 2-3 วันมานี้นะผมไม่ได้อัปเดตใช่ไหมเราเปิดสัปดาห์นะครับผมเราก็ดู time frame week กันก่อนนะครับผมดู time frame week เนี่ยเราก็ยังไม่มีอะไรมากนะผมนอกจากว่ามันเป็นก้อนที่ยังไม่ได้ไปไหนนะครับผมก็คือเป็นการพักตัวนั่นเองซึ่งการพักตัวของมันเนี่ยก็จะมีการฟื้นตัวเล็กน้อยนะครับผมนี่เห็นป่ะคือมัน oversold ก็จริงนะครับผม oversold ใช่ป่ะแต่ว่าทีเนี้ยราคาเนี่ยมันไม่ขยับเขยื้อนไปไหนนะครับผมดังนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นแบบก้นหลุมก็ได้นะอาจจะเป็นก้นหลุมก็ได้นะตรงนี้นะครับผมก็รอ cycle รอบหนึ่งนะครับผมสำหรับ time frame week ส่วน time frame day ในวันนี้นะครับผมก็มีการทุบลงมาเรียบร้อยแล้วผมเมื่อวานใช่ไหมคือไอ้เมื่อวันซืนนะครับผม เนี่ยมันยังอยู่ตรงนี้นะผมก็เลยแบบไม่ได้อัปเดตอะไรมากนะผมเพราะว่าผมบอกได้เลยว่ามันจะลงมาตรงช่วงประมาณเส้นสีแดงตรงนี้นั่นเองนะผมก็คือเป็นเส้นสามเหลี่ยมที่มัน test ออกไปแล้วก็พุ่งขึ้นไปต่อนั่นเองโอเคตอนนี้นะผมมันจะมีอยู่2ท่าด้วยกันนะครับผมคือท่านี้ก็คือลงมาเสร็จแล้วก็เส้นสีเหลืองตรงนี้มารับตรงนี้นั่นเองนะครับผมนี่มารับตรงนี้แล้วเด้งขึ้นต่อ อารมณ์ประมาณนี้นั่นเองแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเอาไม่อยู่ใช่ไหมเอาไม่อยู่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็ล่วงลงต่ออันนี้ก็จะมีอีกกรณีหนึ่งนะครับผมโอเคเราดู time frame สัก4ชั่วโมงกันบ้างนะครับผมสัก4ชั่วโมงเนี่ยเราจะเห็นว่ามันเริ่มที่จะตัดลงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับเจ้าตัว EMA cross นะครับผมซึ่ง EMA cross เนี่ยเราก็บอกว่าเป็นสัญญาณขายใช่ป่ะจะขายจากตรงไหนขายจากตรงเส้นนี้นะครับผมก็กำไรขึ้นมาเล็กน้อยนิดนึงนะครับผมถ้าเกิดว่าเราตัดขึ้นซื้อตัดลงขายอะไรประมาณนี้นะผมก็ได้กำไรเล็กเล็กน้อยนะผมก็อย่าไปฝืนมันนะครับประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดคนเล่นสั้นเนี่ยเขาจะขายประมาณสักแถวๆตรงนี้แล้วแหละ ใช่ไหมโอเคดังนั้นนะผมตอนนี้นะผมถ้าเกิดว่าเราดู time frame 4ชั่วโมงเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า RSI เองเนี่ยนะผมแล้วก็โมเมนตัมของ MACD เองเนี่ยมันก็เริ่มที่จะไหลลงมาถูกไหมมันอาจจะมีการฟื้นตัวขึ้นเล็กน้อยนะผมเพื่อให้เส้นตรงนี้มันชนกันแล้วก็ลงไปต่อเนี่ยไปถึง oversold ทีเดียวเลยนะครับผมก็คือจุด oversold เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณแถวๆเส้น ประมาณตรงนี้แหละนะครับผมสำหรับเจ้าตัวราคาเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 19 20,000 อะไรอย่างงี้นะผมถ้าเกิดว่ามันยืนอยู่ได้แถวๆนี้นะผมก็ รอลุ้นดูต่อไปนะผมว่าถ้าแถวๆประมาณสัก ทุ่มหนึ่งเนี่ยมันจะมีการ ไหลลงข้างล่างหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ได้ไหลลงข้างล่างนะผมอาจจะมีการลากขึ้นต่อก็ได้นะครับผมสำหรับในวันนี้เนาะวันที่ประมาณช่วง19วันที่19เนี่ยประมาณนั้นก็อีกประมาณสักกี่วันเอ่ยอีกสักประมาณสัปดาห์หน้าเนาะ น่าจะ sideway สักประมาณสัปดาห์หนึ่งนะครับผมสัปดาห์เนี้ยส่วนเรามาดู dominance ของเจ้าตัว stable coin กันบ้างนะครับผม stable coin เนี่ยก็บ่งบอกได้เลยว่านะครับผมคือตอนเนี้ยถ้าเกิดว่ามันขึ้นแบบนี้แสดงว่าเงินเนี่ยจะถูกไป แถวๆแบบเงิน fiat หรือไม่ก็จะเป็น stable coin นะผมก็คือมีการพักตัวเกิดขึ้นนั่นเองนะผมซึ่ง ผมมองว่านะถ้ามันเด้งขึ้นประมาณ 7.72 เนี่ยแถวๆนี้นะผมแถวๆนี้นะถ้าเกิดว่ามันไม่ลงใช่ไหม มันขึ้นต่อเนี่ยราคาเนี่ยถึงจะค่อยๆยวบลงไปอย่างรุนแรงนะผมแต่ถ้าเกิดว่ามันชนเส้นนี้ใช่ไหมแล้วร่วงนะครับผมก็เป็นสัญญาณดีสำหรับในการที่ว่ามันจะฟื้นตัวนั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูเทรนด์ของเจ้าตัว USDT.D นะครับผมตรงนี้มันจะติดกันหน่อยหนึ่งนิดนึงนะครับผมแต่ว่าผมมองว่ามันจะทะลุขึ้นไปตรงนี้แน่นอนนะครับผมขึ้นไปยังไงแน่นอนแต่ว่าทีเนี้ยพอการ test ตรงเนี้ยเนี่ยมันจะต้องแบบเขาเรียกมันต้องชนแล้วร่วงนะถ้าชนแล้วไม่ร่วงเนี่ย ราคาจะร่วงนั่นเอง โอเคต่อมานะผมเจ้าตัว Bitcoin Dominance นะผมก็จะส่งผลทำให้เจ้าตัว Altcoin เนี่ย มันยังยุบยวบกันอยู่นะครับผมคือช่วงเนี้ย เงินเนี่ยจะเข้าในส่วนของ Bitcoin ซะส่วนใหญ่นะครับผมคือ Bitcoin เนี่ยจะเป็นเจ้าตลาดถูกไหมซึ่งณเวลานี้นะครับผม Bitcoin เนี่ยจะเป็นอะไรที่จ้องมองกันอยู่นะผมซึ่ง Altcoin เนี่ยตอนนี้นะผมคนก็ยังไม่ค่อยเล่นกันนอกจากว่า Bitcoin เนี่ยมันจะฟื้นตัวขึ้นแล้วนะผมถ้าเกิดว่าตอนนี้ต้องรอให้ Bitcoin เนี่ยมันฟื้นตัวก่อนแล้วมีการ sideway เกิดขึ้นช่วงเวลานั้นนะผม Altcoin มันถึงจะพุ่งตามอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมก็ตอนนี้เราก็รอดูกันว่า Bitcoin เมื่อไหร่เนี่ยมันจะฟื้นตัวนะครับผมคือมันมองไปแล้วเนี่ยมันฟื้นตัวแล้วแหละแต่ว่าทีเนี้ยพอมีการขายลงมานะครับผมก็ตามเศรษฐกิจโลกณเวลานี้นะผมก็ตอนนี้คือมันยังไม่ฟื้นตัวนะครับผมดังนั้นแล้วเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องจ้องที่ Bitcoin ต่อไปนั่นเองนะครับผมส่วนสถานการณ์ของเจ้าตัวของ Altcoin นะครับผมสถานการณ์รวมเลยนะ ตรงนี้ใช่ไหมโอเค อันนี้นะผมก็จะเป็น Altcoin นั่นเองนะครับผมนอกจากว่าไม่มีเจ้าตัว ETH แล้วก็ Bitcoin ด้วยนะครับผมอันนี้จะเป็น Altcoin ซะส่วนใหญ่นะตอนนี้คือถ้าจะนับเลยนะครับผมก็ etherium ก็เป็น Altcoin เหมือนกันแต่ว่าทีเนี้ย มัน Market Cap ใหญ่แล้วนะผมก็เลยแบบดูพวกตัวเล็กๆไม่ได้นะอันนี้ก็คือตัวเล็กๆเลยนะครับผมซึ่งสถานการณ์ของตัวเล็กๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเจ้าตัว Altcoin นะครับผมเนี่ยเราปิด indicator ก่อน เราจะเห็น action ของมันนะครับผมก็คือมีการยก low ขึ้นนะครับผมมียก low ขึ้นแบบนี้ นี่นะครับผมจะสังเกตได้ว่ามีการยก low ยก low ขึ้นตลอดนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่า ตอนนี้ มันไม่ทำ high ใหม่ถูกไหม ยังไม่ทำ high ใหม่ก็มีโอกาสที่จะลงต่อได้สูงมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่า Bitcoin เนี่ยไม่ฟื้นตัวสักทีนะครับผมคือตอนนี้ที่ Bitcoin มันยังอยู่ได้นะครับผมเพราะว่า เงินใน altcoin เนี่ยมันเข้าไปกลับในสู่ Bitcoin ซะส่วนใหญ่นะครับผมก็เลยแบบทำให้ Bitcoin Dominance เนี่ยสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมเนี่ยตรงนี้เราก็ดูกันว่า ไอ้เจ้าตัวของ altcoin เนี่ยมันร่วงอยู่นะครับผมแต่ว่ายังร่วงไม่สุดใช่ไหมอาจจะมีลงมาแบบ3 3 4 2เนี่ยครับผมลงมาตรงนี้อีกหนึ่งรอบก็ได้นะแล้วก็มีการ test แล้วก็ลงมาตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง cycle นะครับผมสำหรับเจ้าตัว altcoin นะเราต้องรอดูต่อไปนะครับผมว่า altcoin เนี่ยมันจะสามารถฟื้นตัวได้หรือเปล่านะครับผมคือช่วงเนี้ยมันต้องรอให้ Bitcoin เนี่ยฟื้นตัวก่อนนะครับผมเราถึงจะมานั่งดูพวกตัว เอาคอยหลาย ๆ ตัวนั่นเองนะครับผมเนี่ยอย่างการลงกาล่าอะไรเงี้ยเนี่ยมันก็จะร่วงลงมาแบบเยอะเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ยอย่าง Sand เนี่ยก็ร่วงลงมาเห็นปะ Gala Rose AVAX ก็ยังร่วงเห็นปะ ก็ต้องรอดูต่อไปนะครับผมโอเคก็สรุปกันเลยนะครับผมสำหรับคนที่ถือเอาคอยเนี่ยนะครับผมก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับผมแต่สำหรับคนที่เล่นบิตคอยอะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถเก็บไว้ก่อนนะครับผมแล้วรอให้ Bitcoin เนี่ยมันฟื้นตัวก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่า Bitcoin มันฟื้นตัวไปอย่างเต็มที่แล้วนะครับผมเอาคอยเนี่ยมันก็จะพุ่งตามอะไรประมาณนี้นะผมคือช่วงเนี้ย มันจะมีแค่ Bitcoin นะครับผมที่จะพุ่งนั่นเองโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่ อยากจะสมัครสมาชิกนะครับผมก็สามารถทำได้กาวคริปโต /join นั่นเองนะผมมี member หลายราคาเลยกันเดียวทีเดียวนะครับผมแล้วแต่ศรัทธาโอเค แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบายรักทุกคนนะครับจุ๊บๆ